สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีดีโกครับ วันนี้เป็นวัน เพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามครับเป็นวัน มาฆบูชาครับ ช่วงเช้าๆนี้ครับบริเวณ ตรง อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีครับ ก็มีคณะดูงานนะครับ มากราบไหว้ขอพรครับ ดูครับ กราบไหว้ขอพร ต่ออนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีครับดูครับ ดูบรรยากาศครับ ตามที่ทราบข่าวมาก็คือมาจากจังหวัดภูเก็ตครับ เนี่ยครับ กำลังถ่ายรูปกันครับ สี่คันรถบัสครับ เนี่ยครับ ดูภาพ ทั่วไปก่อนนะครับ นะครับ ดูในภาพรวม นี่ครับ มาจาก จังหวัดกระบี่นะครับ สี่รถบัสครับ เอาบรรยากาศในภาพรวมๆครับภาพโดยทั่วไป นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ที่บริเวณอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาครับนี่ครับ ครับ บางคนก็มาจากจังหวัดปัตตานีนะครับ
ถ่ายรูปไหมครับได้เลยจ้า ถ่ายรูป
พี่ครับวันนี้พี่ครับขออนุญาตครับ พี่ครับขออนุญาตครับวันนี้มาดูเกี่ยวเรื่องอะไรนะครับ
ไม่มา มาศึกษาดูงานที่อื่นแล้วก็แวะ
อ๋อศึกษาดูงานที่อื่นอ๋อครับครับ เนี่ยครับ
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาส
ครับตอนนี้โครงการโครงการอบรมและ พัฒนาศึกษาดูงานนอกสถานที่นะครับ นอกสถานที่ขององค์การบริหาร ของผู้บริหารผู้ช่วยผู้บริหารสมาชิกสภา ผู้นำชุมชนกลุ่มอาชีพนะครับ กลุ่มแม่บ้าน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ของ ของทาง องค์ มาจากภูเก็ตนะครับ โทษครับวันนี้เรามาจากจังหวัดภูเก็ตเลยเหรอครับหรือว่า
จังหวัดกระบี่ครับอ๋อ
อ๋อมาจากกระบี่
มาจะมาไปที่อื่นก่อนครับไป
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับตัวนี้ส่วนส่วนส่วนองค์การบริหารของส่วนราชการมามาจากไหนครับ
อบตอ่าวนางจังหวัดกระบี่ครับ
อ๋อมาจากกระบี่อ๋อครับของอบตมาจากกระบี่นะครับนี่ครับ มาดูงานนอกสถานที่ตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางครับเนี่ยครับครับ <laughs> ครับคึกคักครับวันนี้ครับ คึกคักนะครับ
โอเคโอเค ตามตามเจ้าหน้าที่เทศกิจที่ ตามตามเพื่อนที่นำเพื่อนนะ ตามตามเจ้าหน้าที่ ไอ้ที่ไปห้องน้ำค่ะ
<laughs> ครับผมครับ มา มาดูงานมาดูงานอ่าในในโคราชนี่มานานไหมครับมากี่วันครับ
ค่ะ มานอนที่โคราชสองคืนค่ะไปวังน้ำเขียวแล้วก็มาที่นี่ค่ะ
โอ้มานอนที่โคราชสองคืน โอ้
ไปที่อบต
ครับ
ไทยสามัคคีมา
อ๋อไทยสามัคคี
ก็ค่ะ
อ๋อที่เขากำลังเปิดงานเอ่อ
งาน ใช่ใช่ค่ะแล้วก็
เอา ครับดอกไม้เนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผมก็ว่าจะขึ้นไปอยู่ครับสวยไหมครับ
สวยสวยค่ะสวยมากเลย
โอ้ครับครับ
ต้องไปเลยต้องไป
ครับครับครับ อาจะจะ
ทางนี้เลยนะคะ
อ๋อจะกลับแล้ววันที่สิบสามนี่จะกลับเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะเดี๋ยววันนี้จะเข้ากรุงเทพ
อ๋อวันนี้เข้ากรุงเทพ
แล้วก็ไปดูงานที่กรุงเทพที่ พิพิธภัณฑ์เอ่อที่เป็นเรือพระที่นั่งอะค่ะ
อ๋อครับผมครับครับครับขอบพระคุณนะครับครับขอบพระคุณนะครับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ อ่าค่ะ
ครับ
ตามไปทางนี้เลยนะคะตามไปเลย
นะครับ เอาบรรยากาศโดยรอบ ครับมาให้ชมกันครับ นอกจากจะประชาชนนักท่องเที่ยวแล้วก็มาจากต่างจังหวัดแล้วนะครับก็ยังมีของ ในพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดนครราชสีมาด้วยครับที่มา ไหว้สักการะในวันมาฆบูชาครับ นี่ครับ ช่วงเช้าๆเอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับ <laughs> ครับ
อ่าลูกเก็บไป ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้ารางวัลจ้า ป๋าจ๋าร้อยเดียวป๋า
ครับเดินมาดูทางร้าน ขายพวงมาลัยกันครับ ก็วันนี้ก็จะขอส่งท้ายด้วยเนี่ยครับ พระอาจารย์เนี่ยตรงนี้เป็นต้นมหาต้นมหาโพธิ์ โอ้ต้นศรีมหาโพธิ์ครับครับครับ ครับต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ เป็นวันมาฆบูชา ครับก็เอาของดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ ทำบุญตักบาตร หมื่นรูปนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับจะมีขึ้นตั้ง ขึ้นในวันที่ วันอาทิตย์ที่เก้ามีนาคมครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่บริเวณแห่งนี้นะครับจะมีงานบุญงานใหญ่ เป็นงานบุญ อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ